ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยดีก่อนหน้านี้ แต่ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกรอบจนได้เนี่ยนะคะ ก็คือกรณีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวแดงสุภาน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนั่นเองค่ะ
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โตเลยนะคะ เรื่องของมรดกทรัพย์สินนี่แหละค่ะ จนกระทั่งหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต้องลงมาเป็นคนกลางในการเคลียร์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วก็มีข้อตกลงมีภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะคืนทรัพย์สินให้คนเป็นแม่แม่อยากได้อะไรให้หมดนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้แม่ประนอมปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกหลังจากที่เรื่องนี้ดูเหมือนจะยุติลงไป เนื่องจากแม่ประนอมได้รับเชิญจากสภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพแล้วก็สภาศิลปินวัฒนธรรมแห่งเอเชียมารับรางวัลบุคคลแห่งปีนะคะ เจอกับนักข่าวนักข่าวก็เลยถามแม่ประนอมค่ะถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการเรื่องปัญหานี้ แม่ประนอมบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากลูกสาวก็คือคุณสิริพรแดงสุภาแต่อย่างใดยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆทั้งเรื่องหุ้นเรื่องที่ดินตามที่มีการตกลงกันเอาไว้ในวันนั้นแม่ประนอมบอกว่าให้ทนายติดต่อทวงถามไม่มีการตอบกลับ
ไม่คิดว่าลูกจะอกตัญญูทำกับพ่อกับแม่แบบนี้ทั้งที่มีทรัพย์สินมากมายจากการทำงานหนักของนายห้างสิริชัยแล้วก็แม่ประนอมไปกู้ยืมไปกู้หนี้ยืมสินมามาทำธุรกิจน้ำพริกเผาจนกระทั่งสามารถลืมตาอ้าปากได้ทั้งครอบครัวไม่คิดว่าจะทำกันแบบนี้นะครับ
แม่ประนอมบอกด้วยนะคะว่าวันที่คุยกันที่วังวรดิตตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหกโมงเย็นก่อนที่จะมีภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ยค่ะตัวแม่ประนอมเนี่ยบอกว่าอ้อยก็คือลูกสาวคนโตคือคุณสิริพรเนี่ยมาบอกว่าแม่แถลงข่าวให้หน่อยอ้อยยินดีให้ทุกอย่างตามที่แม่ขอเพราะว่าตอนนี้ขายของไม่ได้เลยแต่แม่ประนอมบอกพอแม่มาแถลงข่าวให้อ้อยกลับเงียบไม่พูดถึงการคืนเงินทั้งทรัพย์ที่เป็นสินสมรสทรัพย์มรดกให้แม่
นี่ยังไม่รวมอีกกรณีที่ไปติดกล้องวงจรปิดคอยดูบ้านแม่ตลอดเวลา
นี่ คืออ้อยก็คือลูกสาวเนี่ยแม่ประนอมบอกว่าสั่งให้มาติดกล้องวงจรปิดที่บ้านของแม่ประนอมตลอดเวลานะคะ
แล้วก็ยังมีอีกกรณีก็คือไปทำกับผู้มีพระคุณที่มีพระคุณกับนายห้างสิริชัยที่ตัวนายห้างเองเนี่ยเคยดูแลเป็นอย่างดีที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเคยให้เงินเดือนค่ารักษาพยาบาลอย่างดีตลอดชีวิตแต่มาถึงณวันนี้ตัวคุณสิริพรตัดการช่วยเหลือผู้มีพระคุณคนนี้ทั้งหมดตัวคุณแม่บอกไม่เข้าใจว่าทำได้ยังไง
ส่วนที่จะมีการไต่สวนคดีเรียกคืนทรัพย์มรดกของคุณสิริชัยแดงสุภาสามีที่ล่วงลับไปแล้วที่ศาลตลิ่งชันสามสิบพฤษภาคมเนี่ยนะคะแม่ประนอมบอกว่ายังหนักใจอยู่เหมือนกันว่าจะมีผลตามที่ร้องขอหรือไม่แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บอกค่ะว่าอยากจะพูดกับลูกดีๆไม่อยากจะใช้กฎหมายกับลูก
แต่เมื่อไม่ได้ตามที่ตกลงก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายเพราะว่าคุยกันมาปีกว่าๆแล้วนะครับการไกล่เกลี่ยที่วังวรดิตเมื่อวันที่ห้าเมษายนก็ไม่ได้มีการลงรายชื่ออะไรเป็นหลักฐานชัดเจน แล้วก็ตัวแม่ประนอมจะมีการเดินทางไปที่ศาลตามนัดหมายด้วยตนเองครับ
แม่ประนอมบอกว่าตอนนี้พยายามจะทำใจให้สบายสวดมนต์รักษาร่างกายให้ไม่ป่วยนะคะเพราะว่าก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงิน ก็จะพักอยู่ที่บ้านลูกสาวคนรองจะไม่กลับไปพักที่บ้านของลูกสาวคนโตค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่แม่ประนอมให้สัมภาษณ์แต่ว่าล่าสุดนักข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ของเราโทรไปถามที่ทนายความของแม่ประนอมค่ะ
ก็บอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แม่ประนอมเข้าใจผิดก็เลยให้สัมภาษณ์สื่อไปนะครับคือเงื่อนไขที่ตกลงกันว่าจะคืนหุ้นที่ดินแล้วก็เงินเดือนให้กับแม่ประนอมเดือนละหนึ่งล้านเนี่ยตรงนั้นผ่านไปหมดแล้วทำไปหมดแล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้คุยลงลึกในเรื่องของรายละเอียดต่างๆแต่ทีนี้ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีการคุยกันอีกรอบหนึ่งระหว่างแม่กับลูกนะฮะ
คือทนายจะเข้าไปพบลูกสาวคนโตค่ะสัปดาห์หน้านะคะยังไม่แน่ใจว่าแม่ประนอมจะไปด้วยหรือเปล่าแต่ทนายเนี่ยจะเข้าไปเพื่อที่จะไปทำข้อตกลงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะคือตอนนี้ในมุมของทนายก็จะตรงข้ามกับที่แม่ประนอมให้สัมภาษณ์นะคะคือทนายเนี่ยบอกว่าแม่ประนอมอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองไม่ได้เลยก็เลยไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นค่ะขณะที่เรื่องของการขึ้นศาลวันที่สามสิบพฤษภาคมอย่างที่เราบอกไปเป็นคดีเรียกคืนทรัพย์มรดกของในห้างศิริชัยผู้ก่อตั้งน้ำพริกเผาแม่ประนอมเนี่ยทางทนายความของแม่ประนอมบอกว่าเป็นนัดเดิมอยู่แล้วเพื่อที่จะแถลงต่อศาลถึงความคืบหน้าการเจรจาไม่ใช่เรื่องการฟ้องใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราตามกันดูค่ะสำหรับเรื่องนี้ ก็อยากจะให้จบลงด้วยดีนะคะก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างที่เราบอกไปนี่แหละค่ะ
เป็นเรื่องภายในครอบครัวด้วยนะฮะ
ค่ะ ไปปิด